เหมือนในหนังหรือเปล่าคะ หนูดูหนังไปตอนนี้เนี่ยเราก็มีความคิดเหมือนกับว่า เอ๊ะ และหรือ
นำงานวิจัยและพัฒนาไปช่วยยกระดับ
ใส่วิธีการทางเทค
นวัตภัตรา พัฒนาอาหารอร่อยสู่ครัวโลก
อาหารของจังหวัดแพร่เนี่ยให้เป็นที่รู้จักสามารถเพิ่มมูลค่าอาหารเดิมของจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นจัดจำหน่ายสู่สากลได้ครับ
ความต้องการของผู้บริโภคทั้ง
ที่จะร่วมมือกันทำนะครับเข้าใจว่าก็ดีกว่าเดิมเพราะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยของจังหวัดแพร่เองนะครับค่อนข้างจะยอมรับเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องการ
หน่วยงาน และอดีตรัฐมนตรีวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล ที่ช่วย
ภัณฑ์อาหารที่มีราคา สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
นะครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่นะครับและผู้บริหาร ทุกท่านนะครับ ผมในฐานะตัวแทนในฐานะ หัวหน้าคณะทำงานนะครับก็จะประกาศรายงานเล็กน้อยก่อนจะเข้าสู่พิธีอบรมวันนี้ ต้องบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกัน สองวันเต็มๆนะครับ แล้วเรายังมีอีก สองครั้ง ต้องบอกว่าเป็นโครงการ นวัตภัตราคือเป็นนวัตกรรมใหม่จังหวัดแพร่ทุกท่านนะครับจะได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน OTOP ของประเทศไทยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สำคัญที่สุดนะครับพัฒนา คือที่สุดแล้วเราจะต่อยอดอย่างไร เพราะฉะนั้นในงานนี้ นะครับ วันนี้หลายๆท่านจะได้เรียนรู้นะครับทั้งเราทำผลิตภัณฑ์มาแล้วแล้วเราจะขายที่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่ โครงการรายได้ตลอดทั้งวัน กับอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิในการผลิตภัณฑ์
ยากุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประธานกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติเกษตรจังหวัดแพร่ ท่าน ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ครับผมได้รับมอบหมายจาก ท่านพัฒนาการจังหวัดแพร่นะครับ ในการ ครับ
สมาชิกสภาจังหวัดแพร่ ครับท่านเสนอ ท่านสจมยุรีนะครับแล้วก็ เชฟชุมพลนะครับนะครับ วันนี้ถือเป็น โอกาสที่สำคัญยิ่งนะครับในการที่เรามา เข้าร่วมโครงการนวัตภัตรา โรงงานนี้โครงการนี้ไม่ได้มีแค่อบรมในสองวันนี้นะครับ จริงๆของพวกเราเนี่ย วันนี้เรียนทฤษฎี การพัฒนาไม่ใช่แค่ว่ามาฟังสองวันนี้ ท่านจะได้ผลิตภัณฑ์นะครับ หลังจากนี้ ท่านจะได้เข้าไปดูโรงงานของพวกเรา โรงงานของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ โรงงานที่เป็นของ ชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ในกระบวนการผลิต แต่กว่าที่ก้าวสู่ระดับอุตสาหกรรมได้เนี่ยไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายจริงๆเพราะจังหวัดแพร่เนี่ยถือเป็นจังหวัดแรกเท่านั้นนะที่ ผลักดันจนกระทั่งมีโรงงานอุตสาหกรรมระดับชุมชนจังหวัดแรกของประเทศ ไม่มีจังหวัดไหนทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่ใช่สองวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีทีมมา ช่วยท่านทำแพคเกจจิ้งอีก หีบห่อที่ท่านมีปัญหาเนี่ยนะครับ เก็บได้ไม่นาน ไม่สวย ไม่โดนตาทีมงานจะมาช่วยท่านพัฒนาให้ ตอนนี้โรงงานพร้อม โรงงานพร้อม เครื่องมือพร้อม ที่สำคัญนะครับในการที่เราจะยกระดับทุกท่านเข้าสู่ระดับอุตสาหกรรม นะครับท่านที่มีผลิตภัณฑ์ อาจจะไม่ได้ ใน ระดับโรงงานนะครับ จี เอ็ม พี นั่งฟังเทคนิคสองวัน แล้วท่านจะเข้าโรงงานได้ ถ้าท่านไม่ฟัง ท่านไม่เข้าใจ ท่านจะไม่มีโอกาส ไปทำงานในโรงงานใช้เครื่องมือ ทางวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับ อย่างระบบเทียบแข็งเนี่ยนะครับใหญ่ระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ครับขอให้ท่านพร้อมเข้าสู่ รายการของท่านวิทยากรนะครับและซึมซับความรู้นี้ให้มากที่สุดขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีทุกคนครับขอบคุณครับ
เรากำลังจะเตรียม
กล้องหลังก็ยังกล้องกล้องหลังกล้องหลังก็ยัง เอากล้องใหญ่นะครับกล้องใหญ่ครับ
ข้างหน้าได้แล้วขอข้างหลังนะครับ
จังหวัดนะครับท่านเชฟชุมพลและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมคงจะพูดได้มีโอกาสทำงานที่จังหวัดแพร่นี้มา เกือบสิบปีแล้ว ที่ โครงการนี้ เมื่อสักก่อนโควิดนะครับผมก็ได้มีโอกาสมา ผมอยากจะสรุปนะครับ คร่าวๆนะครับก็คือว่า